สามนักเตะที่น่าสนใจในแพ็ค Player of the Week ประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ มีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ High Speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ โดยคนแรกของวันนี้ครับผมให้เป็นคลายวอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ถนัดขวาอายุ สามสิบสาม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ วอลเกอร์วันนี้มาในสไตล์ rare item นะผมเป็น The Destroyer ครับ ตัวทำลายเกมฝั่งตรงข้าม ค่าพลังก่อน boost ของคายวอลเกอร์ครับ การตอบสนองในการเล่นเกมรับ แปดสิบเอ็ด ครับ การเข้าปะทะ แปดสิบสี่ ความดุดัน แปดสิบห้า แล้วก็การสนับสนุนเกมรับ แปดสิบหก ครับ จุดเด่นของวอลเกอร์ร่างนี้เลยก็คือ speed นะผม speed ต้น แปดสิบสอง speed ปลาย เก้าสิบหก ครับ วิ่งเร็วมาก เตะแรงได้มา แปดสิบเอ็ด ครับ กระโดดได้มา แปดสิบเอ็ด บังบอลได้ แปดสิบเอ็ด ครับ stamina แปดสิบแปด วอลเกอร์ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่จ่ายบอลดีครับ จ่ายบอลสั้น เจ็ดสิบเจ็ด บอลยาว เจ็ดสิบห้า ครับ เล่น สองเท้า medium นะครับ สกิลที่สำคัญของวอลเกอร์ครับ มี sole control ครับ มีสกิล man marking มีสกิลดักบอล สกิล blocker นะครับผม สกิลแย่งโหม่ง aerial superiority สกิล sliding tackle สกิลเคลียร์ท่ายาก แล้วก็ fighting spirit ครับ ใครที่กำลังมองหากองหลังวิ่งเร็วๆสาย speed ต้องคนนี้เลยครับคายวอลเกอร์ครับ คนที่ สอง ของวันนี้ครับผมให้เป็นเบนไวท์จากอาร์เซนอลนะครับ อายุ ยี่สิบหก สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถนัดขวาครับ มาในสไตล์ Offensive Fullback ครับ เป็นแบ็กสายบุกแล้วครับเบนไวท์ร่างนี้ ค่าพลังก่อน boost ของเบนไวท์นะครับ เกมรุกได้มา หกสิบหก อาจจะเติมช้านิดนึงนะครับผม เลี้ยงบอลครองบอลอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเอ็ด จ่ายบอลทำได้ดีเลยครับผม บอลสั้น แปดสิบเจ็ด เปิดบอลยาว แปดสิบห้า ครับ เปิดแม่นมากครับ ลูกโหม่งได้มา เจ็ดสิบห้า ค่าพลังเกมรับของเบนไวท์ถือว่ามาดีเลยนะผม แปดสิบแปด แปดสิบหก แปดสิบสอง แปดสิบเก้า ครับ ถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกที่ได้ค่าพลังเกมรับมาดีมากๆครับ speed ของเบนไวท์ส่วนตัวมองว่าน้อยไปหน่อยนะผม speed ต้น เจ็ดสิบแปด speed ปลาย แปดสิบสาม เตะแรงได้มา เจ็ดสิบสอง ครับ กระโดดได้มา แปดสิบ stamina แปดสิบเจ็ด เล่น สอง เท้าได้ high นะครับ สกิลสำคัญของเบนไวท์นะครับ มี heading นะผม มีเปิด pinpoint crossing ก็มาครับ สกิลดักบอลก็มี man marking ก็ได้ครับผม มี blocker มีเคลียร์ท่ายาก มี fighting spirit ด้วยครับ เบนไวท์ล่างนี้เป็นแบ็กจอมบุกแต่ได้ค่าพลังเกมรับมาดีน่าสนใจมากๆครับ ส่วนคนที่ สาม ของวันนี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากซนเฮงมินบูตเตอร์ ถนัดขวาอายุ สามสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนนะครับ มาในสไตล์ striker ครับสุนัขตัวจบสกอร์ เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ ค่าพลังก่อน boost ของซนเฮงมินครับ เกมรุกได้มาดีเลยครับ แปดสิบเจ็ด เลี้ยงบอลครองบอลได้มา แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบ ครับ ถ้าจับไปเล่นหน้าก็ถือว่าได้มาดีครับ การเลี้ยงบอลครองบอลจ่ายบอลก็ทำได้ดีครับผม บอลสั้น เจ็ดสิบหก บอลยาว เจ็ดสิบสี่ ครับ จบสกอร์คมกริบครับ จบสกอร์ได้ เก้าสิบ set piece เจ็ดสิบสาม ลูกโค้ง แปดสิบห้า speed ก็จัดว่าแจ่มเลยนะครับ speed ต้น แปดสิบเจ็ด speed ปลาย แปดสิบแปด ครับ เตะแรงได้มาถึง เก้าสิบสอง พลังกระโดด เจ็ดสิบเจ็ด balance เจ็ดสิบสาม stamina แปดสิบห้า ครับ เล่น สอง เท้าได้ very high เลยครับซนฮึงมิน แล้วก็มี booster การยิงมาให้ด้วยครับ บวก สาม ครับผม สกิลสำคัญของซนฮึงมินครับ มี double touch นะผม มีสกิลปั่นโค้ง สกิลยิงไกล สกิลยิงท่ายาก สกิลยิงจังหวะเดียว สกิลจ่ายทะลุช่องครับ รวมถึงสกิลกัปตันครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับซนฮึงมินร่างนี้ความเร็วมีเล่น สอง เท้าได้ยิงคมนะครับ Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้เพื่อนๆคิดว่านักเตะคนไหนเก่งแล้วก็อยากเปิดได้นักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ